อ่ะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานเหลนประชาชนทุกคนและมนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนับกับฟอกะเดมเฟรมกะดอ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม Pocket Warrior กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะพามารีวิวเจ้าตัวนี้เลยครับนี่ครับโฮโอนะครับเห็นเขาบอกว่ามันอึดนักอึดหนามันอึดอย่างนั้นมันอึดอย่างนี้มันเป็นแท้งที่โหดมากเลยอย่างนั้นโหดมากเลยอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูครับว่ามันอึดจริง ๆ หรือเปล่านะครับถึงขนาดบางคนเนี่ยบอกว่ามันอึดกว่ากาดอนเลยนะเดี๋ยวเราจะไปดูซิว่ามันเก่งกว่ากาดอนจริงหรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่าครับว่าวิธีหาเนี่ยมันหาได้อย่างไรบ้างนะครับอย่าลืมนะครับกระหน่ำไลค์เข้ามาเยอะๆด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเกมนี้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวิธีแรกนะก็คือวิธีคลาสสิกเลยนะครับคือการหมุนไข่นั่นเองครับนี่ก็การหมุนไข่เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะคือหมุนไข่แบบธรรมดานะครับจะมีการันตีในการได้เจ้า ssr มานะครับแล้วก็แบบ2นะก็คือการได้อัตรา ssr เพิ่ม 300% นะแล้วก็แบบ3เนี่ยจะมีโอกาสได้รับ shiny มากขึ้นนั่นเองนะแต่ว่าโอกาสที่จะได้ระดับ SR เป็นต้นไปนะสำหรับระดับ 3 นะครับอ่ะก็ประมาณนี้3อันแต่ผมบอกกันเลยนะว่าไอ้3อันนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะออกเนี่ยมันไม่ได้ออก 100% นะครับบางทีอาจจะสุ่มได้ตัวนู้นบ้างตัวนี้บ้างสุ่มได้ระดับ R บ้างระดับ SR บ้าง SR เนี่ยไม่ได้บ้างอะไรก็ประมาณนี้นะครับอยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะบางคนเนี่ยสุ่มแบบระดับธรรมดาเนี่ยโอ้โห ได้ SR shiny มาด้วยนะครับก็มีนะครับสำหรับคนที่ได้มานะครับนี่ผมก็บอกเลยว่าอยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะครับก็จะมาวัดกันไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวว่าโฮโอเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่ครับมาแล้วครับโอ้โหบินสง่าผ่าเผยเหลือเกินนะครับมีไฟอยู่ข้างหลังด้วยนะเมื่อกี้ครับดูนี่ครับโอ้สวยเหลือเกินนะเท่ระเบิดระเบ้อเลยนะสำหรับโฮโอนะครับโฮโอเนี่ยก็เป็นโปเกมอนสายแท้งด้วยกำเนิดนะครับโดยการดูจากตรงนี้เลยครับนี่ DEF นะครับวิธีดูโปเกมอนเนี่ยว่าตัวโปเกมอนเนี่ยตัวไหนเป็นสายอะไรนะให้เราดูที่ตรงนี้เลยครับบางตัวจะเขียนว่า DEF บางตัวเขียนว่า Special Attack นะครับบางตัวก็เป็น Attack นะนี่ประมาณนี้นะครับส่วนเจ้าโฮโอเนี่ยก็คือเป็นสายแท้งโดยกำเนิดนะพลังต่อสู้ของมันเนี่ยอยู่ที่ 11,835 ด้วยกันนะตอนนี้เนี่ยมีจำนวนสิ้น 5 ดาวนะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า skill ของมันเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับ skill หนึ่งนะก็คือสร้าง damage คงที่ต่อศัตรูนะครับ 250% Special Attack แล้วหลังจากปล่อย skill นี้เนี่ยจะได้รับ buff 3 รอบด้วยกันนะครับไอ้ buff นี้เนี่ยก็เมื่อโจมตีฮิตใช่ไหมจะเสริม damage พิเศษนะครับไอ้ damage พิเศษนี้เนี่ยจะเท่ากับความแตกต่างของ Attack ตนเองกับศัตรูด้วยกันนะครับต่ำสุด 50 แต้มนะครับไอความแตกต่างของ damage Attack ของศัตรูกับตนเองเนี่ยก็คืออะไรก็คือสมมติว่าความแตกต่างของเราอยู่ที่1,100และศัตรูเนี่ยอยู่ที่1,100ความแตกต่างเนี่ยอยู่ที่100นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ skill 1นะครับส่วน skill 2นะก็คือสร้าง damage คงที่ต่อศัตรูนะครับ 180% Attack มีโอกาสทำให้เป้าหมายที่เผาไหม้เกิดพังงะ 50% นะพังงะเนี่ยคืออะไรก็จะเป็นเหมือนแบบพวก mini stun นั่นเองนะมีโอกาส 50% ก็ครึ่งๆเลยนะครับเรียกได้ว่าโจมตี2ทีเนี่ยมี1ทีเนี่ยติดพังงะแน่นอนนะครับส่วน skill สุดท้ายหรือ skill ulti ของมันเนี่ยก็คือสร้าง damage คงที่ต่อศัตรูทั้งหมด 385% Attack ด้วยกันนะครับ 70% มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเผาไหม้นะครับโอ้โหแหมแต่ตั้งแต่ที่ดูมาเนี่ยก็ยังไม่มี skill ไหนที่บ่งบอกว่ามันคือตัวแท้งเลยนะมันมีแต่ skill โจมตีล้วนๆเลยนะแต่ว่านิสัยของมันเนี่ยหรือว่าค่าสถานะของมันเนี่ยทำไมมันเป็นสาย def โดยกำเนิดนะครับก็จะเรียกได้ว่ามันเป็นสายแท้งที่ตีแรงก็ว่าได้นะเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูนะว่ามันจะตีแรงอย่างที่ skill มันเนี่ยบอกไว้หรือเปล่านะแล้วก็มันจะถึกอย่างที่ไอตัว def สีเขียวเนี่ยบอกไว้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูมันเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูค่าสถานะต่างๆของตัวมันดีกว่านะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่เพิ่งได้มานะครับแล้วก็อาจจะมาปั้นเลียนแบบได้นะครับผมก็จะมาบอกกันนะครับโอเคเราไปดูที่คุณสมบัติมันเลยครับค่ากายโดยกำเนิดมันเนี่ยตอนนี้เนี่ยค่ากายอยู่ที่40ด้วยกันนะครับแล้วก็ Attack เนี่ยอยู่ที่ระดับ SS นะครับ Special Def ก็อยู่ที่ SS แล้วก็ Special Attack ก็อยู่ที่ SS ด้วยกันนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่โจมตีแรงไม่พอนะครับแถมยังมีการป้องกันที่ดีอีกนะสำหรับตัวนี้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นค่าสถานะแบบบวกใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูค่าสถานะแบบดิบๆกันดีกว่านะครับก็ HP เนี่ยอยู่ที่ 1954 นะครับ Attack อยู่ที่ 636 Def อยู่ที่ 757 Special Attack อยู่ที่ 536 แล้วก็ Special Def อยู่ที่ 1137 นะครับส่วน Speed เนี่ยอยู่ที่ 519 เท่านั้นนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเอาไว้ปั้นเป็นตัวสำรองนะยังไม่ได้เป็นตัวหลักนะครับก็ speed เนี่ยก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะบวกกับว่ามันเป็นสายแท้งด้วยนะไม่ใช่สายตีโดยกำเนิดนะ speed มันเนี่ยก็เลยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับยังไม่เยอะเท่าที่ควรนั่นเองนะครับสกง skill เนี่ยก็อัพเต็มหมดแล้วนะครับส่วนนิสัยมันเนี่ยนิสัยก็จะเป็นนิสัยซุกซนนั่นเองนะครับเวลาออกรบเนี่ยมีโอกาส 40% นะครับที่จะฟื้นฟูพลังงาน 1 แต้มของโปเกมอนทั้งหมดฝ่ายเรานะครับแต่ว่า Def และ Special Def เนี่ยจะลดลง 6% จนถึงสิ้นสุดนะครับถ้าอัตราร้อยละ HP ของปัจจุบันนี้ต่ำกว่าเป้าหมายการสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 5% ด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่ายิ่งเลือดน้อยกว่าศัตรูมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งตีแรงขึ้นมากเท่านั้นนะแต่ผมก็บอกเลยว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับนิสัยนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นนิสัยที่เขาบอกว่ามันดีที่สุดแล้วนะสำหรับนิสัยซุกซนนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนจานเนี่ยมีอยู่2อันด้วยกันนะแผ่น disc นะครับสำหรับแผ่น disc อันแรกเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของ Special Attack นะครับ cri แล้วก็ฮิตนั่นเองนะครับตีบวกไปแล้ว5ดาวด้วยกันนะครับ disc อันที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Def Special Def แล้วก็ต้านทาน cri นั่นเองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการป้องกันกับการตีโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ก็ตีบวก5ดาวเหมือนกันนะครับไอเทมที่ถือเนี่ยก็เป็นระดับคอลเลกชันมือใหม่บวก1เท่านั้นนะยังเป็นบวกเขียวอยู่นะครับส่วนฝึกฝนเนี่ย เป็นระดับม่วงแล้วนะก็คือระดับสนิทนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นให้ดูเลยครับว่ามันจะโหดขนาดไหนแล้วก็สกง skill ulti ออกมาเนี่ยภาพมันจะสวยขนาดไหนนะครับตอนนี้เนี่ยภาพที่สวยที่สุดเนี่ยมิวทูเนี่ยผมให้เป็นอันดับ1นะครับดาร์กไลเป็นอันดับ2นะครับแล้วก็ภาพที่ห่วยที่สุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยกราด้อนผมให้เป็นอันดับ1นะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าโฮโอเนี่ยจะอยู่ในอันดับไหนนะครับ มาแล้วนะครับนี่ทีมที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะมีเจ้าโฮโอนะครับมีกบแล้วเจ้ามิวทูนั่นเองนะอ้าวผมลืมจับตำแหน่งนะครับลืมเอาโฮโอมาอยู่ตัวกลางนะเพราะว่ามันเป็นตัวแทงนะมันต้องรับ damage นั่นเองนะแต่ตอนนี้เนี่ยผมจัดผิดนะผมเอาเจ้ามิวทูรู้สึกว่าน่าจะเป็นเจ้ามิวทูมาอยู่ตรงกลางนะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ ใส่ skill ไปก่อนเลยครับนี่ โฮโอเราได้ ulti ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าภาพ ulti ของโฮโอเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับไปแล้วครับกบไปแล้วบึ้มบึ้มบึ้มมา โอเคตายไหมไม่ตายนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่ามิวทูเนี่ยเราก็เห็นไปแล้วนะ EP ที่แล้วนะว่าภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นโฮโอนะว่าภาพจะสวยขนาดไหนนะครับนี่มาแล้วโอ้โห เปลวไฟครับ ยังสวยแต่ว่าพื้นหลังมันยังดำไปหน่อยนะครับสำหรับภาพ ulti เนี่ยผมว่าผมให้โฮโอเนี่ยอันดับ3นะครับรองจากดาร์กไลเลยนะเพราะว่าภาพพื้นหลังเนี่ยมันยังไม่ค่อยโดนใจสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากมันจะเป็นเปลวไฟซะมากกว่านะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาดู skill อ้าวเดี๋ยวเอา skill 2ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้า skill ulti เนี่ยมันจะแรงไปนะโฮโอเนี่ยเรายังไม่เห็น skill 2มันเลยนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูซิว่า skill 2มันเนี่ยจะเท่หรือเปล่านะครับ สำหรับ skill 2นะครับอ๋อโฮโอก็บินไปตีเหมือนกันนะครับ skill 2เนี่ยหลังจากที่เราดูคลิปที่แล้วเนี่ยมิวทูเนี่ยมัน warp ไปตีใช่ไหมแต่ว่าโฮโอเนี่ยมันก็บินไปตีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill 1ดีกว่าว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ skill 1โฮโอเลยครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่บินไปเลยครับจานบินอีกทีครับโฮโอว่าไงโฮโอยังไงลูกโฮโอท่าไหนท่าไหน เป็นพายุไปเหมือนกันนะครับแหมก็ส่วนมาก skill หนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นจานล่อนจานบินซะส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นเก๊กโคงนะหรือเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นจานบินทั้งหมดเลยนะครับโอเคเราปิดฉากกันดีกว่าครับ ไม่น่าจะรอดจากกบไปได้นะสำหรับรอบนี้นะครับบึ้มเรียบร้อยครับแน่นอนครับ โอเคสำหรับคนที่ดูไม่ทันนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกสักรอบนะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิวเจ้าโฮโอนะครับก็ใครที่อยากจะหามาจับจองเนี่ยดูคลิปของผมแล้วเนี่ยบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะส่วนคนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมหามาเล่นกันได้นะอีกวิธีหนึ่งนะที่ผมลืมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับก็คือการไปจับที่ดินแดนโปเกมอนนั่นเองนะมันไม่ได้มีทุกเกาะนะเพื่อนๆต้องลองดูนะครับว่าเกาะไหนมันมีนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมกระหน่ำไลค์เข้ามาเยอะๆด้วยนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเกมนี้อีกเรื่อยๆเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามกด Subscribe เนี่ยอย่าลืมกดให้ด้วยนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือกดกระดิ่งนั่นเองนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมอีกมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ